นิทานจีน เรื่อง ถนนที่สวยงาม สำหรับนิทานจีนเรื่องนี้เกี่ยวกับถนนเส้นหนึ่งที่มีความสวยงามเพราะมีแต่ความสะอาดสะอ้าน แต่แล้ววันหนึ่งกลับถูกปล่อยปละละเลยความสวยงามที่มีจึงหายไป หากอยากรู้ว่าถนนเส้นนี้จะกลับมาสวยงามได้เหมือนเดิมไหมไปฟังนิทานจีนเรื่องนี้ด้วยกันเลย ในป่ามีถนนที่สวยงามอยู่เส้นหนึ่งทุกคนชอบไปเดินเล่นที่นั่น แต่อยู่มาวันหนึ่งถนนเส้นนี้กลับไม่สวยงามเหมือนเดิมแล้ว ปรากฏว่าเป็นเจ้าลิงน้อยนั่นเองเอาขยะเทลงบนถนน ในเวลานั้นเองทุกคนต่างตำหนิเจ้าลิงน้อยที่ไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เจ้าลิงน้อยรู้สึกละอายใจมากรีบนำไม้กวาดมาทำความสะอาดทันที หมีน้อยและกระต่ายน้อยก็มาช่วยกันใช้บัวรดน้ำราดน้ำลงบนถนน หลังจากนั้นไม่นานถนนก็กลับมาสะอาดอีกครั้ง เพื่อนๆต่างพากันมาวิ่งเล่นมากระโดดที่ถนนสายนี้ทุกคนมีความสุขมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรดูแลสิ่งของหรือสถานที่สาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แบบที่เจ้าลิงตอนแรกทิ้งขยะลงไปบนถนนโดยลืมไปว่าถนนเส้นนี้เป็นของทุกคน เมื่อเจ้าลิงคิดได้จึงทำความสะอาดเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมทุกคนก็ได้มีถนนที่สวยสะอาดใช้เส้นทางนี้ร่วมกัน นำเสนอโดย BlackBarBer นิทานจีน เรื่อง เพนกวินน้อยแสนฉลาด นิทานจีนเรื่องนี้เกี่ยวกับครอบครัวเพนกวินที่ไม่มีน้ำไว้ใช้อาบ เพนกวินน้อยที่อยากอาบน้ำจึงคิดหาวิธีเพื่อให้ที่บ้านของเขาได้มีน้ำไว้ใช้อาบน้ำด้วยความชาญฉลาด อยากรู้ไหมว่าเจ้าเพนกวินหาน้ำมาได้ยังไงไปติดตามความฉลาดของเพนกวินน้อยในนิทานจีนนี้กัน หลังจากเจ้าเพนกวินน้อยเลิกเรียนแล้วกลับบ้านโยนกระเป๋านักเรียนแล้วตะโกนว่าคุณแม่ลูกอยากอาบน้ำ แม่เพนกวินพูดว่าที่บ้านไม่มีน้ำค่อยอาบน้ำพรุ่งนี้นะ แต่ตัวลูกเต็มไปด้วยเหงื่อรู้สึกไม่สบายตัวมากเลย แม่เพนกวินมองดูหิมะที่ตกโปรยปรายอยู่นอกหน้าต่างแล้วพูดออกมาอย่างไม่รู้จะทำยังไง หิมะตกหนักขนาดนี้แม่ช่วยไม่ได้จริงๆ เพนกวินน้อยตัดสินใจหาวิธีด้วยตัวเองเขาเปิดประตูบ้านออกแล้วก็ต้องตัวสั่นในทันที หิมะเหรอน้ำมีวิธีแล้วเพนกวินน้อยหาถังน้ำมาใส่หิมะเต็มถังหิ้วกลับมาวางไว้ข้างเตาไฟ หลังจากนั้นไม่นานหิมะทั้งหมดในถังก็ละลายกลายเป็นน้ำแล้ว ในที่สุดเพนกวินน้อยก็ได้อาบน้ำอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การนำความรู้มาใช้อย่างฉลาดจะทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องการอย่างที่เพนกวินน้อยอยากอาบน้ำแต่ที่บ้านไม่มีน้ำ จึงนำหิมะมาวางใกล้กับเตาไฟเพื่อให้ละลายกลายมาเป็นน้ำ นำเสนอโดย BlackBarBer นิทานจีน เรื่อง ถอนหัวผักกาด นิทานจีนเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณปู่คนหนึ่งที่ปลูกหัวผักกาดเอาไว้จนมีขนาดใหญ่เมื่อถึงเวลาถอนกลับถอนยากมาก จนต้องเรียกให้คุณย่าและคนอื่นคนอื่นมาช่วยกันถอนออกสุดท้ายแล้วหัวผักกาดขนาดใหญ่นี้จะถูกถอนได้หรือไม่ มาฟังนิทานจีนเรื่องนี้ได้เลย คุณปู่ปลูกหัวผักกาดไว้ในสวนเขาจะรดน้ำใส่ปุ๋ยให้หัวผักกาดทุกวัน2 เดือนผ่านไปหัวผักกาดทั้งใหญ่และแข็งแรงมาก คุณปู่เดินไปถอนหัวผักกาดอย่างมีความสุขแต่หัวผักกาดมีขนาดใหญ่เกินไปดึงยังไงก็ดึงไม่ออกคุณปู่จึงไปเรียกคุณย่ามา คุณปู่และคุณย่าช่วยกันดึงหัวผักกาดหุยเลหุย หุยเลหุย หัวผักกาดก็ยังดึงไม่ออกพวกเขาจึงเรียกหลานสาวตัวน้อยให้มาช่วยกันดึงหัวผักกาด ทั้งสามคนช่วยกันดึงหัวผักกาดแต่หัวผักกาดยอยยักย้ายก็ยังดึงไม่ออก หลานสาวตัวน้อยจึงรีบเรียกเจ้าด่างมาดึงแล้วดึงเล่าหัวผักกาดยักย้ายก็ยังคงดึงไม่ออก เจ้าด่างรู้สึกร้อนใจรีบตะโกนเสียงดัง แมวน้อยรีบมาช่วยดึงหัวผักกาดหน่อย เมื่อได้ยินเสียงตะโกนเรียกแมวน้อยก็ตะโกนเรียกต่อให้เจ้าหนูตัวน้อยมาช่วยดึงหัวผักกาดกัน ทุกคนช่วยกันดึงหัวผักกาดหุยเลหุยหุยเลหุยออกแรงร่วมกัน ในที่สุดก็ดึงหัวผักกาดออกมาได้พวกเขาแบกหัวผักกาดกลับบ้านไปอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สามัคคีคือพลังจากที่คุณปู่ดึงหัวผักกาดขนาดใหญ่คนเดียวไม่ออกต้องให้คุณย่ามาช่วยดึง ดึงยังไงก็ยังไม่ออกจนต้องใช้แรงเจ้าด่างแมวน้อยหนูตัวน้อยมาช่วยด้วยอีกแรง เป็นการรวมพลังของมนุษย์และสัตว์จึงดึงหัวผักกาดออกมาได้สำเร็จ นำเสนอโดย BlackBarBer